กินข้าวกับแกงปลาใส่บวบหอม ข้าวเหนียวก็เต็มกล่องคือเก่า <laughs> สิตำบักหุ่งก็บ่ได้ตำดอก ฟ้าว ฟ้าวนำหิว โอ้ย แต่ว่าจักว่าเป็นหยังเป็นก้องๆเป็นหมอกๆควนๆคือ อายหม้อข้าว แกงปลาดุกพี่น้อง ใส่บวบหอมใส่ผักกะแยงแซ่บแซ่บ กินปลาก็ต้องระวังก้าง หลานน้อยผู้หนึ่งบ่กิน ปลา ก้างคาคอได้ล่ะ เดี๋ยวไปเอาแมวตัวขอแมวมันหยุมบอกไง ห้าทุ่ม เอาไปลงก็สิได้ไปโรงพยาบาลน่ะ อยู่ข้างบ้านเพิ่นเลี้ยงแมว เลยว่าทางเอาก้างออกให้น้องแหน่ล่ะ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ลง ก่อนสิไปหาอั่นแมวก็ได้ กินข้าว กินข้าวเหนียว กินกล้วย บ่ลงจักอัน บัดถ้าเอาแมวมาหยุมให้จักว่าลงแต่ยามใด อืม มันสิเก่งคักแท้แมวก็ได้ แกงปลาแบบอีสานแบบโบราณ คนโบราณกินพร้อม <laughs> คนโบราณกินข้าว จักว่ามือจักว่าช้อนล่ะพี่น้องเอ้ย อยากกินแกงปลาลูกคอกหมกปลาลูกคอก บ้านเราเนาะอยู่นี่ได้กิน หน้านี้ล่ะน่าได้กินปลาลูกคอก อยากกินแบบบ้านบ้านเรานะพี่น้อง บ่ได้กินดอกอยู่พี้ ปลาตัวใหญ่บ่อึดแต่ว่าตัวน้อยมันอึด ปลาลูกคอกมันบ่มี คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าพ้อกันใหม่